ค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะมาพบกับต้นไม้บอนสีนะคะ ทั้ง4ต้นเอ้ยทั้ง5ต้นนะคะ หลายๆท่านคงจะสงสัยใช่ไหมคะว่าแก้วทั้ง5แก้วนี้นะคะ คือแก้วอะไรนะคะ คือแก้วโชว์บอนสีหรือเปล่านะคะ ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือบอนสีที่ฝ้ายนะคะกำลังแพ็คส่งลูกค้านะคะ ก็คือที่ถ่ายนะคะ เพราะว่าบอนสี5ต้นนี้นะคะ ความสูงเนี่ยไล่เลี่ยกันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นไซส์ตั้งแม่พันธุ์ทั้ง5ต้นนะคะ และที่สำคัญมีการต่อแพ็คส่งแบบต่อแก้วนะคะ อย่างน่ารักมากๆเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ต้นแรกนะคะ คือหนุมานเข้าเฝ้านะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ คือสีชมพูเลยนะคะ นี่ค่ะจะมีการต่อแก้วนะคะ ส่งให้ลูกค้านะคะ จะส่งแบบตะกร้านะคะ ต้นที่2ก็คือหนุมานเข้าเฝ้าเหมือนกันค่ะ ต้นที่3ก็หนุมานเข้าเฝ้านะคะ และต้นที่4ขุนศรีวิชัยค่ะ นี่ค่ะ และต้นสุดท้ายนะคะ คือบอนสีขุนศรีวิชัยเหมือนกันนะคะ เรียกได้ว่าบอนสีทั้ง5ต้นนี่คือสวยมากๆนะคะ แล้วก็ราคานี่คือน่ารักมากๆนะคะ นี่ค่ะคุ้มมากๆเลยนะคะ นี่คือ5ต้นสวยๆนะคะ ถัดออกมานะคะ ก็จะมาเจอเพชรพลานกับสุรเสนนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็น่ารักไม่เบานะคะ สวยไม่เบานะคะ เขาคือหนุมานเข้าเฝ้านะคะกับ หงเหินนะคะ เป็นไซส์ตั้งแม่พันธุ์นะคะ เป็นโดมแก้วอีกแล้วค่ะ สูงขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ถัดออกมานี้คือจะเป็นไซส์ baby นะคะ กุมภกันกับหนุมานอมพพาค่ะ แต่ถัดมาไซส์นี้นะคะ ก็จะเป็นหงเหินค่ะ เนาะต่อแก้วกันมาเลยนะคะ อันนี้หงสุวรรณ หงสุวรรณ อันนี้คือม่านนางพิมพ์แพ็คคู่เลยนะคะ ถัดออกมาตรงนี้ค่ะ ขุนศรีวิชัยค่ะ เป็นต่อแก้วอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เรียกได้ว่าไซส์นี่โอ้โห เป็นการต่อแก้วที่น่ารักมากๆเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมเห็นแล้วยังแบบเนาะยังแบบน่าทึ่งอยู่เลยนะคะ อันนี้แม่ฝ้ายต่อเองนะคะ นี่ค่ะ โอเค ก็คือบอนสีนะคะ baby ที่ฝ้ายนำมาอบไว้อีกหนึ่งแบบนะคะ นั่นก็คืออบแบบถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็มัดพองนะคะ แต่อันนี้นะคะ บางถุงมันก็แฟบไปแล้วเนาะ คือฝ้ายมัดตอนกลางคืนเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็เอามาพันไว้กับ ไม้อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะมาดูกันเลยค่ะว่ามันมี baby อะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้คือฝ้ายเพิ่งเปลี่ยนนะคะ จากเอาไว้ในตู้ธรรมดานะคะ มาไว้ในถุงนะคะ เพราะว่าฝ้ายคิดว่าอบในถุงเนี่ยคือเหมือนเขาเป็นไอเป็นละอองเยอะดีนะคะ ก็เลยชอบนะคะ อันนี้คือออกหนึ่งใบแล้วค่ะ อันนู้นค่ะสักกานิมิต อันนี้คือผ่าจากพรหมฤาษีนะคะ แดงทั้งใบเลยอะ อันนี้พระพันวษานะคะ อันนู้นก็คือนางกิรินีนะคะ แล้วก็พระพันวษาเรือนหลวงนู่นนะคะ แล้วก็อันนี้มัคควารังสรรค์นะคะ นี่ค่ะก็เหมือนกันนะคะมัคควานรังสรรค์สกานิมิตนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวทีนี้ค่ะฝ้ายจะพาไปดูบอนสีในตู้แม่พันธุ์นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก็คือบอนสีนะคะท่านผู้ชมเห็นต้นแดงๆริมสุดนู่นไหมคะคือฝ้ายไม่ทราบชื่อนะคะ ก็เลยให้นามว่าลูกไม้ก่อนนะคะ เนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะขยายพันธุ์นะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะถัดมานี่คือน้องชัยชนที่เขามาป้ายใบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาตอนแรกเขาหลุดป้ายไปแล้วเขาก็กลับมาป้ายอีกรอบหนึ่งนะคะ นู่น นี่คือพรมฤาษีค่ะ เรือหลวงใกล้จะออกสีแล้วนะคะ นะคะ ใบแดงๆเลยค่ะมีลูกแล้วด้วย หนุมานจองถนนค่ะกัดสีแดงๆเลยค่ะ อันนี้คือเรือหลวง เรือหลวงโตมาจะเป็นแบบนี้นะคะ เก็บอันนี้คือตั้งแม่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีเบบีอีกเต็มตู้เลยนะคะ ก็ มีตะละแม่กุสุมาไก่ตัวงามนะคะ กวนอิม สหัสเดชะเนาะไก่ทองประเสริฐที่ใส่ตั้งแม่นะคะ แล้วก็ มีบอนชิ้นผ่าอีกนะคะ ฝั่งนั้นเนาะ ชึบชึบชึบ ตู้นี้เป็นตู้เบบีนะคะ แล้วก็ตู้แม่พันธุ์ที่แขะเขี้ยวแล้วค่ะ นู่นนะคะก็มีสีบุรีรัมย์ม่วงมงคล มัคควานรังสรรค์ไก่ทองนางเกลินีลูกไม้ต่างๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือขังเดี่ยวไว้นะคะ ก็คือ ครอบไว้นะคะ เดี่ยวๆเลย เห็นไหมคะว่าเจ้าจักรพรรดิใบด่างแล้วนะคะ ที่อยู่ในแก้ว มีเกาะเกร็ดด้วยนะคะ กำลังแบบเป็นเบบีกำลังเริ่มโตนะคะ แล้วก็กลับมากันที่บอนสีลงดินเหมือนเดิมนะคะ แม่ฝ้ายเพิ่งรดน้ำไปเมื่อเช้านะคะ อากาศก็จะชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นนะคะ นี่ค่ะเอาฮกหลงนะคะ มาปลูกเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะท่านผู้ชม คือแม่ฝ้ายทำไว้เนาะเป็น10กระถางเลยค่ะ อันนี้คือโตแล้วนะคะนี่ อันนี้คือฮกหลง นี่ก็ฮกหลง10กระถางพอดีค่ะฮกหลง ถ้าชมพูยังไงก็สวยแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนทำกันดูนะคะ นี่ก็จะเป็นไม้ด่างนะคะ ที่เอาไว้ อุ๊ย อีพีด่างเขาอ่ะ เขาโตเร็วจังเลยเขาต่อเอามาอยู่ตรงนี้นะคะ ใบสวยมาก นะคะ นี่อันนี้ ถัดออกมานี่ก็คือบอนสีที่เอาลงดินนะคะ นี่เดี๋ยววันนี้ฝ้ายนำเสนอแถวนี้นะคะ มีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ นี่คือพระพันวษาแดงนะคะ พระพันวษานะคะ ใบแบบ แดงๆเลยค่ะท่านผู้ชม ได้ลูกเขาหลายต้นแล้วนะคะกำลังโตนะคะ อันนี้จอมทัพค่ะ จอมทัพใบก็เลื่อมๆแดงๆ ความสวยก็ไม่ทิ้งกับพระพันวษาเมื่อกี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านผู้ชมชอบต้นไหนคอมเมนต์บอกฝ้ายหน่อยนะคะ อันนี้สีป่ายกำลังกัดชมพูนะคะ ยังไม่แก่ต้นดีนะคะ ไม่งั้นกัดเยอะกว่านี้อีกเนาะ อันนี้ไก่สุดสงวนค่ะ ไก่สุดสงวนกัดออกกลางใบเลยค่ะ อันนี้ไก่ทองประเสริฐนะคะ ว้าว ป้ายแดงๆเลยค่ะท่านผู้ชม ป้ายแดงๆเลยค่ะนี่ อันนี้คือดาบฟ้าฟื้นนะคะ ดาบฟ้าฟื้นค่ะ ใบนี้ป้ายอย่างนี้เลยค่ะ นี่ก็คือกุมภกันนะคะ กุมภกันนะ นี่ก็คือกุมภกันค่ะ นี่ก็คือกุมภกัน สวยๆเลยค่ะ ใบแก่ๆ ถัดออกมานี่คือดาบขุนแผนนะคะ อุ้ยใบเป็นดาบเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาเลเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะฝ้ายนะคะจะพาไปชมบอนสีนะคะ ในสวนนะคะที่ลงดินกับอยู่ในตู้นะคะ พร้อมกับวิธีอบแบบใหม่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ